Give me your, give me your, give me your attention, baby. I got to tell you a little something about yourself. You're wonderful, flawless, oh, you're sexy, baby. But you walk round here like you wanna be someone else. Oh, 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 I know that you don't know it, but you're fine, so fine. Oh no, oh boy, I'm gonna show you when you're mine, oh mine. Treasure, that is what you are. Honey, you're my golden stars, and you can make my wish come true if you let me treasure you. If you let me treasure you. Pretty boy, pretty boy, pretty boy should be smiling. A boy like you should never look so blue. You're everything I see in my dreams. I wouldn't say that to you, it wasn't true. Oh no, I know that you don't know it, but you're fine, so fine. Oh no, oh boy, I'm gonna show you when you're mine, oh mine. Treasure, that is what you are. Honey, you're my golden stars, and you can make my wish come true if you let me treasure you. If you let me treasure you. Oh, oh, hey.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ พบกับ Signature News ครับ กับผม RockLee ครับ ซึ่ง เมื่อวานขออนุญาตเช็คงานนิดนึงครับ เมื่อวานเช็คงานก็ เรามีวิธีการเช็คง่ายขึ้นแล้วครับ ก็คือตามไปตรงนี้เลยครับ เมื่อวาน Evil Genius Navy นะครับ ในตุ๊ดวินเซียเราทาย EG ไป นะครับ ปักเข้ามา นั่นแหละครับ เน้นๆนะครับ ถูกหนึ่งคู่ครับ Navi Fnatic นะครับ Fnatic ปากเข้าไปเต็มๆครับ LGD ให้สวนสปิริต โอ้ไม่ไหวจริงวะ ไม่ไหวจริงๆครับ สปิริตไม่ไหว LGD จริงๆ ดูโชว์รีโซ ดู stat นิดนึงนะครับ ไม่ใช่อ่ะ <sighs> น่าเสียดายครับ ที่ไม่ไหว <sighs> ไม่เป็นไรครับ อีกคู่หนึ่ง เป็น Evil อีกคู่หนึ่งเป็น LGD Fnatic ครับ ขอโทษที เป็น LGD นะครับ โอเค 3 ใน 4 คู่ก็ถือว่าค่อนข้างเน้นเหมือนกัน นะครับ แทงไงก็ไม่น่าจะเสียแหละ นะครับ เพราะยังไงคู่สวนเนี่ยน่าจะลงน้อยกันอยู่แล้วนะครับ ไม่มีใครลงมากแน่นอน มาดูข่าวกันเลยครับวันนี้ เพราะเดี๋ยวตอน 4:30 วันนี้ผมจะมีภาคนะครับ ภาคเหมือนเดิม Star Series แต่นานขึ้นนะครับ น่าจะลากยาวถึง 4 ทุ่ม 3 ทุ่มอะไรอย่างนี้เลยนะครับ อยู่กันยาวๆ เริ่มมาตั้งแต่น่ะ 4 โมงเย็น ลากยาวไป นะครับ แล้วก็เดี๋ยว พรุ่งนี้ ภาค Star Series ช่วงเย็น ช่วง 2-3 ทุ่ม มีภาคเภสัชสัมพันธ์ แต่เมื่อวานเนี่ยพี่ตินกับเบสฟิตมาก อยู่กันจนเช้า นั่งมองเกมกัน อยู่กันยันเช้าสบายหรือนะครับ มาดูข่าวแรกกันครับ ตั๋วรายการ Dota Pit Season 4 วางจำหน่ายแล้วครับ สำหรับฤดูกาลที่ 4 ครับ Dota Pit ครับ เตรียมเอาใจแฟนๆ Dota 2 ด้วยการจัดงานแลนงานแรกครับ ซึ่งสถานที่จัดจุดอลังการรับรองกว่า 10,000 ที่นั่งคือสนามสปาราเดียมครับ อารีนาเมืองสปลิตประเทศครอกโครเอเชียครับ ประเทศครอกโอ้ นะครับอ๋อตี 3 กว่าๆก็ไปแล้วอ่ะวันพี่ติน และจัดงานขึ้นในวันที่ 19 ครับ 20 มีนาคม โดยจะมีทีมเข้าร่วมทั้งหมด 8 ทีมนะครับ แข่งกันในรูปแบบมีสายล่างนะครับ และเงินรางวัลเริ่มต้นที่ 1.5 ล้านบาทนั่นเอง 100,000 เหรียญน่ะประมาณนี้นะครับ แม้ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการประกาศรายชื่อรับเชิญออกมาเลยนะครับ แต่ว่าตั๋วได้วางจำหน่ายผ่าน ทาง Adrian Ticket นะครับโอ้ซึ่งตั๋วเข้าชมจะมีให้เลือก 3 แบบด้วยกันครับ แบบ Standard ครับ สามารถผ่านเข้างานได้ทั้ง 2 วัน จะไม่ได้รับการจองที่นั่งนะครับ แล้วก็แบบที่ 2 ครับ Pit Plus ครับ ก็ 21 เหรียญครับ สามารถผ่านเข้างานได้ 2 วัน มีที่นั่งให้รวมไปถึงของรางวัลฟรีนะครับ VIP Ticket ครับ 216 เหรียญครับ สามารถผ่านเข้างาน 2 วัน ฟรีค่าจอดรถ ที่นั่ง VIP Skybox มีอาหารและเครื่องดื่ม ได้รับกระเป๋า Dota Pit Goodie Bag ครับ ได้สิทธิ์เข้างาน After Party นั่นเอง ขณะเดียวกันครับ รอบคัดเลือกในโซนยุโรปครับ เริ่มต้นขึ้นแล้วในกลุ่ม A นะครับ Stark Esport เก็บ 3 แต้มแรกไปด้วยการชนะทีม Hellraiser ครับ แต่ตอนนี้ครับ เกมการแข่งขันได้ถูกพักไว้ก่อนจนกว่าการแข่งขันจะในรายการ Star Ladder I League นะครับ จะเริ่มจะแข่งจบนะครับ ซึ่งในวันจันทร์ที่ 18 นี้จะกลับมาแข่งกันต่อนะครับ และอย่าลืมนะครับติดตามกันด้วยนะครับ เพราะมีทีมที่น่าจับตาอยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับผม และทีมอันดับหนึ่งของรอบแบ่งกลุ่มในแต่ละโซนตามไปสมทบกับทีม MVP Phoenix ตัวแทนโซน C นะครับ วู้ต้องคอยดูนะครับว่ายังไง ข่าวต่อมาครับเป็นรายการทัวร์นาเมนต์หมดเลยมาทีวี Dota 2 League ครับ ประกาศว่า LGD ได้เป็นทีมรับเชิญครับ แล้วอ้าวตีมีเกียวที่ไหนมานี่ ใกล้เข้ามาทุกทีสำหรับรายการแข่งขันมาทีวี Dota League นะครับ ซึ่งทางรายการตัดสินจะปรับเปลี่ยนรูปแบบรอบคัดเลือกของจีน และเชิญ LGD เข้ามาแข่งโดยไม่ต้องผ่านรอบคัดเลือกเลยนะครับ อุ้ยแปลกมากนะครับ ซึ่งทางทีมงานได้ประกาศอธิบายผ่านทาง Facebook ว่านะครับได้ตัดสินใจเชิญ LGD ครับเข้าสู่รอบหลักเลยนะครับ และเปลี่ยนรูปแบบการแข่งขันในรอบคัดเลือกของจีนเป็นแบบมีสายล่าง ซึ่งผู้ชนะหนึ่งเดียวจะผ่านเข้าสู่รอบลึกๆนะครับ ส่วนเหตุผลในการปรับเปลี่ยนรูปแบบทีมงานได้อธิบายว่าครับเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการเกิดปัญหาตารางแข่งขันการซับซ้อนของ Radiant Dry ครับ Perfect Bird ก็ได้ทำการเลื่อนการแข่ง รอบคัดเลือกออกไป ซึ่งทำให้เวลาไม่พอที่จะจัดแข่งนะครับแบบเดิมเลยมีแบบสายบนสายล่างแทนนะครับและเนื่องจากการแข่งแบบใหม่นี้ทำให้มีผู้ชนะทีมเดียวครับแต่รูปแบบเก่าเอา2ทีมเข้ารอบครับ ทำให้ทีมงานตัดสินใจเชิญ LGD เข้าสู่รอบสุดท้ายไปเลย ซึ่งตอนนี้เท่ากับว่าทีมเชิญนี่จะมี OG และ LGD และซึ่งหลังจากปรับรูปแบบใหม่จะต้องมีทีมรับเชิญทั้งหมด 6 ทีมครับ จากตอนแรกมีแค่ 5 เท่านั้นนะครับ สำหรับการแข่งขันรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายนั้นจะเริ่มวันที่ 20 มกราคมครับ และจะทำให้เรารู้รายชื่อ ทั้ง 10 ทีมครับที่จะเข้าร่วมชิงเงินรางวัล 250,000 เหรียญนะครับ ข่าวต่อมาครับ รายการ Star Ladder I-League ครับ วันแรกครับทีม Liquid LGD มาแน่นครับ เก็บ win ได้ไปเต็มๆ 3-0 นะครับ หลังจากดราม่าทีม Alliance จบลงด้วยดีครับ โดยการที่ Alliance เนี่ยกลับมาแข่งได้ต่อนะครับ ก็เริ่มขึ้นอย่างก็รายการนี้ก็เริ่มขึ้นด้วยความดุเดือดครับ ดุเดือดตั้งแต่เกมแรกที่ผมพากเลยเมื่อบ่ายน่าจะได้ดูกันนะครับ Navi EG นะครับ มันมากๆนะครับ โดยกรุ๊ป A ครับ LGD ครับ ไม่ขอตามเทรนจัด Morphling ที่หายไป จากไซร่าครับ แพ็คคู่กับ Shadow Fiend ครับ Maybe หวด Fnatic ยับเลยนะครับ แล้วก็ Fnatic เนี่ยกลับมาเอาชนะ Na'Vi ได้เฉยเลยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆ ไอเกม Na'Vi Fnatic เนี่ยผมบอกเลยว่า น่าจะผิดพลาดแหละจริงๆ Ultimate Mushi ไม่ได้เก่งเลยเว้ย เมื่อวานใครได้ดูก็คงจะรู้อ่ะ แล้วเหมือนเป็นงูกินหางครับว่ากลายเป็น Na'Vi ก็ไปหวดเอาชนะ Alliance ที่เพิ่งเอาชนะ Fnatic งงเลยทีนี้นะครับ ก็วันแรกของกลุ่ม A ครับ มี 4 ทีมรั้งท้ายก็คือ Fnatic Na'Vi ทีม Spirit แล้วก็ Alliance นะครับ กลุ่ม B ครับดูเหมือนจะมีกะแต่คู่มันๆครับ โดยเฉพาะเกมของทีม Liquid ครับที่ต้องปะทะกับ OL นั่นเองครับ เกมนี้คุโรกิโชเชนครับ กับไมโครที่เหนือธรรมชาติเลยครับ จัดช็อตเด็ด control creep เก็บ first blood นะครับ Death Prophet นะครับ ที่ยืนประมาทอยู่หน้าป้อมได้หน้าตาเฉยเลยนะครับ น่าจะมีช็อตนี้นะมั้งนี่เดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ wave หนึ่งที ตบครับ ตบครับ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวมี wave อีกทีเนี่ยอู้หู มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ นะครับ และที่หนักครับคือฟาต้าครับจัดไวเปอร์ยืนแทงให้เนโคโฟสนะครับ ของมาตัมบาแบนนะครับ skill เนียนแบบสุดๆครับ ก็ต้องขอบอกว่า Liquid นี่มาแรงจริงๆสำหรับทีมที่หลายคนจับตามองอย่างทีม Secret ครับ กลับลงไปคลุกคลีอยู่กับมวลชนผู้มักน้อยครับ ด้วยสกอร์1นะครับ ชนะ 1 แพ้ 2 นะครับ ตามวิงเกมมิ่งแล้วก็เวก้าครับ และโคแคลไปด้วยความอบอุ่นนะครับ ต้องขอบอกว่า Liquid เป็นผู้นำเฉยเลยครับ จริงๆผมเชียร์วิงนะ ผมชอบวิงมากนะครับ ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าอย่างไงครับ โดยกลุ่ม A และกลุ่ม B อย่างที่เห็นกันนะครับก็จะมีคู่หลาย ๆ คู่นะครับ เช่น Star Ladder i League ก็จะมีช่วงบ่ายโดยผมนะครับเนี่ยครับ แล้วก็ช่วงเย็นก็จะมีเป็นเดี๋ยวต้องดูเป็นของพี่รีเซ็ตนะครับ ทางนักข่าวเอาของคนอื่นมานะครับ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับใน Channel Signature นะครับ TV นะครับ น่าจะไม่พลาดแล้วล่ะนะครับ วันนี้ถ้าผมพากและแยกลิงก์อ่ะจะน่าเบื่อไหมอ่ะแบบคู่นี้แล้วเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันน่าเบื่อไหม จะเบื่อกันไหมอ่ะ มันก็เหนื่อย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 นิดนึงนะมันเปลี่ยนบ่อยทุกๆชั่วโมง เปลี่ยน 4-5 คู่อย่างเงี้ยเบื่อไหม หรือว่าเป็นลิงก์เดียวหรือว่าลิงก์เดียวสนุกกว่าถ้าลิงก์เดียวสนุกกว่าเดี๋ยววันหลังค่อยดึงคลิปมาตัดก็ได้ใช่ไหมล่ะ มันไม่น่าจะมีปัญหา แต่ถ้าหลายๆลิงก์อย่างนี้มันก็โอเคไปอีกแบบนึงเว้ยเพราะมัน อ๋อนี่เขาก็ตัดเหมือนกัน พอลิงก์เดียวเวลาคนมันดูอ่ะมันชอบนอนอยู่บนเตียงไงเกมยาวๆนอนอยู่บนเตียงนั่งกินข้าวอยู่บนโซฟาใช่ไหมแล้วก็ดูกันขี้เกียจมากดเปลี่ยนถูกป่ะ ข่าวต่อมาครับ CSGO ครับ Dignitas ครับ SK ผ่านเข้ารอบคัดเลือกเตรียมลุยศึกนะครับ DreamHack Open ครับ ก็ รายการนี้ครับมีเงินรางวัลรวม 3.6 ล้านหรือว่าประมาณ 3.5 แหละ 100,000 เหรียญนะครับที่ประเทศเยอรมันครับ 22-24 มกราคมโดย 2 ทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบคัดเลือกคือ Dignitas ครับและ SK ครับโดยผ่านชนะรอบคัดเลือกโดยทีม Dignitas พบกับ Hellraiser ครับ ก็ชนะ Hellraiser มาด้วย 2-0 ครับสกอร์ 16-10 นะครับใน map Cobblestone แล้วก็ 16-14 ใน map Overpass นะครับส่วนทีม SK ครับ เจอกับ Flipside ครับก็คือ SK ชนะด้วย 2-1 เกมครับสกอร์เกมแรกแพ้ไปก่อนครับ 3-16 ใน map Overpass ครับชนะ 18-20 เอ้ยขอโทษครับ 2-1 เกมนะครับ นักข่าวน่าจะเขียนเรื่องสกอร์ผิดนะครับ ก็น่าจะมี เกมหนึ่งแหละที่ชนะ นะครับเกมหนึ่งที่ Flipside ชนะนะครับ ก็มีสกอร์ 3-16 map Overpass 8-21 ใน map Mirage ครับแล้วก็ 16-21 ใน map Train นะครับนักข่าวต้องแก้ต้องมีฝั่งหนึ่งที่เยอะกว่านะครับอย่างนี้ ครับไม่ได้นะครับ ก็ตอนนี้ครับรายการ DreamHack นะครับมี 8 ทีมเข้าร่วมครบแล้วนะครับคือ Virtus Pro ครับ Mouse Sport นะครับ G2 Dignitas Luminosity Navi แล้วก็ Question Mark แล้วก็ SK นั่นเองนะครับครบทุกทีมเรียบร้อยครับ ข่าวสุดท้ายของวันนี้ครับ CSGO Star Series ครับซีซั่น14 Day 1 Day 1 นั่นเองครับกลุ่ม A นะครับ รายการนี้เงินรางวัลรวมประมาณ 7.2 ล้านบาทนะครับที่มิงอารีนาครับเมืองมิงประเทศเบลารุสครับ โดยวันแรกครับจะเป็นการแข่งของกลุ่ม A ครับเปิดสนามโดย Natus Vincere ครับเจอกับ CyberSense ครับผลคือ Navi ชนะ CyberSense 2-0 เกมนะครับด้วยสกอร์ 16-5 ใน map Mirage ครับ 16-7 ใน map Train นะครับคู่ที่ 2 G2 vs Luminosity ครับผลคือ G2 ครับ แพ้กับ Luminosity ไป 0-2 ครับด้วยสกอร์ 9-16 ใน map Train ครับ 7-16 ใน map Inferno นะครับ คู่ที่ 3 ครับ นาวี นะครับ เจอกับ Luminosity ครับ ผลก็คือ นาวีแพ้กับ Luminosity ไปครับ 2-0 เกม 14-16 ครับ ใน map Train 9-16 ใน map Mirage ครับ ต่อมา ไซเบอร์เซนเจอ G2 ไซเบอร์เซนแพ้ G2 1-2 เกมครับ ด้วยสกอร์ 16-6 ครับ ใน map Inferno 14-16 ใน map Cache ครับ แล้วก็ 11-16 ใน map Mirage นะครับ สรุปวันแรกครับ Luminosity ผ่านรอบเข้ารอบ รองชนะเลิศครับ ส่วนนาวีลงมาเจอกับ G2 ส่วนไซเบอร์เซนต้องเบิกมือลาไปเป็นทีมแรกครับ ได้เป็นที่ 7 ที่ 8 รับเงินรางวัล 210,000 บาทครับผม ช่วงสุดท้ายของรายการครับ โคตรเซียนนั่งเทียนวิเคราะห์ตะแดวแตวแต้วนะครับ วันนี้อีก 3 ชั่วโมงครับผม ประมาณ 4 โมงครึ่ง ใช่ไหม 4 โมง 10แล้วกันอ่ะ วันนี้เลื่อนให้ Fnatic Spirit Navi LGD EG Fnatic เอาง่ายๆก่อนเลยครับ เอาคู่ที่เราคิดว่าแหน Navi LGD LGD ตบ Navi แน่นอน EG Fnatic EG ตบแน่นอน Alliance LGD แป๊บนึงนะครับ เปลี่ยนEG Alliance ยากเหลือเกิน แล้วก็มีคู่ที่เอาค่าอัตราเสี่ยงเยอะดีกว่า นี่ครับ คู่นี้น่าสนใจมาก Spirit Navi คู่นี้สวนไปอีกดอกหนึ่ง วันนี้3คู่นะครับ ให้สวนดอกหนึ่ง และชัวร์2คู่ ฟังไม่ทันหรอครับ Navi เจอ LGD นะครับ คู่นี้ LGD ชนะนะครับ ต่อมา EG Fnatic EG นะครับ คู่สุดท้ายนะครับ Spirit Navi สวนนะครับ สวน Spirit เข้าไป นะครับ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ สวนไปเลย ยังไง วันนี้มี3คู่ครับ อย่าลืมนะครับ LGD EG นะครับ แล้วก็ Spirit นะครับ ยังไงขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากที่มาฟังข่าวกันนะครับ ยังไงผม RockLee ขอยัดลาไปก่อนไปเตรียมงานก่อนเดี๋ยวเพราะเดี๋ยว4โมงต้องเจอกันแล้วนะครับ เพื่อนๆมีความสุขมากๆ มีความสุขกับชีวิตนะครับ ใช้ชีวิตให้คุ้มนะครับ มาดูการพากย์ด้วยวันนี้น่าจะอยู่กันยาว 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงได้นะครับ เดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับ ว่าจะอยู่ถึงกี่โมง ยังไงเดี๋ยววันนี้พี่ตินมาต่อตอน5ทุ่มครับแล้วยังไงผมพากไปเรื่อยๆแล้วกัน มีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน สวัสดีครับ